สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกับโยชิอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้โยชิจะพาไปดูเจ้า Ford Everest Sport นะครับบวกแพ็คนะครับ มีแต่งอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็อย่างที่โยใส่เป็นประจำเลยนะครับ ก็คือกระจังหน้าแบบ FORD แบบนี้นะครับ พร้อมไฟสีขาวแบบนี้นะฮะไฟตัวนี้เลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีส้มนะครับ วันนี้นะครับเจ้าคันนี้คือจะมาพร้อมชุดแต่งตัวใหม่เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆมานานแล้วแหละเป็นของ AKC นะครับ ชุดแต่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับชุดแต่งของ AKC นะครับ ส่วนด้านถัดมานะครับ ก็จะเป็นใส่แม็กนะครับ เป็นของแวมไพร์เขากวางนะครับ พร้อมยาง โตโยนะครับ AT นะครับ แล้วก็มีการโหลดลงด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะให้ดูเป็นสุลต่านมากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของถัดมาก็จะเป็นคิ้วกันศาสตร์อย่างที่โยชิใส่ให้เกือบทุกคันเลยนะครับ แล้วก็เป็นเบ้ารองมือนะครับ แล้วก็คันนี้จะมีการแรปหลังคาเป็นสีดำด้วยนะครับ แบบนี้เลย นะฮะ มาดูในส่วนของด้านท้ายครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ โยชิก็จะใส่เป็น คาดไฟท้ายมาให้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เวลาถอยตัวเอเวอเรสต์จะมีไฟด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ชุดแต่ง AKC ด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จะต่างจากวิกเตอร์หน่อยนึงนะครับ แต่ก็ดูดีมากครับ อันนี้ นะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ โทรติดต่อได้ที่ 092-950-4699 นะครับ โยชิครับ วันนี้ไปละครับ สวัสดีครับ
ไปให้จริงๆ